คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดภูเก็ตครับจะพาไปชมครับผมความสวยความงามของชายหาดทะเลที่ภูเก็ตครับซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทยอยู่แล้วครับไปลุ้นกันครับผมว่าจะเที่ยวได้สักกี่หาดครับทริปนี้ก็เหมือนเป็นการแบบว่าไปสำรวจมากกว่าครับผมเพราะว่าผมก็น่าจะแบบว่าขับรถทั้งวันครับแวะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปหาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ตรงปลายแหลมพรหมเทพครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับผม EP นี้ก็จะพาทุกคนไปลุยกันที่เกาะภูเก็ตครับผม ก็จะไปนอนที่ภูเก็ตคืนหนึ่ง จะไปหากางเต็นท์นอนครับ เดี๋ยวถ้าเวลามันได้เนี่ยก็จะวน รอบเกาะเลยครับผม แล้วก็ไปหาที่สวยๆสำรวจหาดไหนสวยอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปหาที่กางเต็นท์กะว่าจะไปกางเต็นท์ที่ผาหินดำครับผม ก็เข้าไปดูรีวิวมาผาหินดำก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่สวยอยู่ครับผม ก็หน้าร้อนเนาะตอนนี้ก็ต้องทะเลครับผม เดี๋ยวจะพามาดูกันครับผม เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้กางเต็นท์ริมทะเลเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปชมบรรยากาศกางเต็นท์ริมทะเลครับผมว่าตอนคืนนี้จะร้อนหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมีร่มไม้อะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะร้อนนะ เพราะว่าตามชายหาดตามอะไรเงี้ยคือลมมันพัดโกกตลอดอยู่แล้วทริปนี้ผมก็เดินทางจากกระบี่ครับผมจากกระบี่มาที่ เกาะภูเก็ตเนี่ยก็สักประมาณ 150 กว่ากิโลก็ถึงสะพานสารสินแล้วสะพานที่แบบว่ามันข้ามมาภูเก็ต ภายในเกาะภูเก็ตอีกรอบเกาะก็ประมาณ 60-70 กิโลได้ครับผมระหว่างทางก็ มันจะมีจุดชมวิวป่าโอโซนของจังหวัดกระบี่ตรงนั้นก็สวยเดี๋ยวก็จะผ่านตรงนั้นด้วย แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีพวกภูเขาป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยสวยๆให้ชมตลอดเส้นทางเหมือนกันผ่านกระบี่ผ่านอ่าวลึกผ่านพังงามาครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นป่าโอโซนของจังหวัดกระบี่ครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไปภูเก็ตเนี่ยวิ่งจากกระบี่ไปก็ต้องผ่านเส้นนี้ครับเส้นกระบี่ไปอ่าวลึกแล้วก็ไปพังงาแล้วก็เข้าภูเก็ตครับเส้นนี้ก็มีบรรยากาศที่แบบสวยงามครับเพราะว่าผ่านป่าโอโซนป่าโอโซนก็เป็นป่าที่ป่าสงวนครับแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆร่มรื่นระหว่างทางคือสวยครับสองข้างทางเป็นป่าเขียวๆแล้วก็อากาศเย็นๆครับลมเย็นๆ แต่จริงๆแล้วเส้นทางที่จากกระบี่ไปภูเก็ตไป พังงาเนี่ยก็คือจะมีบรรยากาศที่สวยงามตลอดทั้งเส้นเลยครับผมเพราะว่าจะมีพวกภูเขาหินปูนเนี่ยก็จะขึ้นแบบสองข้างทางแบบมันจะเป็นภูเขาหินปูนนะ เยอะแล้วก็สวยครับเป็นวิวแบบทิวทัศน์แบบสวยๆเลยเยอะมาก
ตอนนี้ก็มาถึงสะพานสารสินครับผม เป็นจุดที่แบบว่าลงมาชมวิวได้ครับผม ก็อากาศค่อยจะร้อนหน่อย มี ตกปลาได้ครับ ข้างล่าง มีคนมาพักผ่อนฝั่งด้านนี้ก็จะมีครัว ริมพานซีฟู้ดครับ ตรงนี้เขาน่าจะมีการแบบว่าจัดงานด้วยแล้วแต่ วันนี้น่าจะไม่ได้จัดเพราะว่ามีเต็นท์ขาวๆอยู่ ปกติก็จะสวยอยู่ครับผม ตรงนี้แค่ตรงนี้ก็หาดสวยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเลยไปอีกนิดนึงก็ ขวามือก็เป็นหาดไม้ขาว จริงบรรยากาศเขาก็สวยแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวไปดูหาดอื่นกันอีกครับผม ไปต่อดีกว่า
วันนี้เราก็จะเที่ยวภูเก็ตกัน โดยการเลาะไปทางขวาครับผมซึ่งก็ทางขวามือเนี่ยถ้าเกิดข้ามจากสะพานสารสินมาก็จะเป็นหาดครับผมหาดที่เป็นที่นิยมของในเมืองภูเก็ตเลยครับผมเพราะว่าส่วนมากเขาก็เที่ยวกันทาง หาดทางฝั่งขวามือเนี่ยแหละครับผมก็อยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะนะครับมันจะไล่ยาวไปเลยหาดไม้ขาวหาดในยางหาดกะลนหาดป่าตองแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สุดท้ายเกาะก็คือที่แหลมพรหมเทพครับไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นั่น
เดี๋ยวจะแวะเข้าไปที่หาดไม้ขาวก่อนครับผม เพราะว่า ข้ามสะพานมาแล้วข้ามสะพานสารสินมาแล้วขับมาสัก เกือบ10 กิโลก็ มันจะมีเลี้ยวขวาไปหาดไม้ขาวก่อนครับผมเข้าไปดู ชมวิวก่อนครับผมหาดในยางครับหาดในยางไม่ใช่หาดไม้ขาว5 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามา5 กิโล โอ้ทางเข้าเล็กมากครับผม หาดในยาง อยู่เลียบสนามบินด้วยนะเนี่ย อ๋อสนามบินภูเก็ตครับผม
หาดไม้ขาวกับหาดในยางเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆกันครับผมก็หาดไม้ขาวอยู่หลังสนามบินนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็เป็นหาดในยางครับผมอยู่ติดกันเลยถ้าเกิดดูจากตรงแยกนี้ก็คือแยกขวาไปก็จะไปหลังสนามบินก็จะเป็นหาดไม้ขาวผม เลี้ยวมาทางซ้ายครับผมเลี้ยวมาทางหาดในยางครับ
เมื่อกี้เข้ามาเป็น อุทยานแห่งชาติสิรินาถตรงนี้เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหัวแหลมอ่าวปอครับผมมีกางเต็นท์ด้วยครับผมมีกางเต็นท์ได้นะใต้ต้นไม้ร่มๆเลยครับอยู่ตรงนี้ เครื่องบินกำลังขึ้นครับผมหาดในยางโหยาวมากครับ เป็นชายหาดแบบครึ่งวงกลมยาวๆที่เขาถ่ายที่เขามารอถ่ายรูปเครื่องบินลงก็ตรงนี้แหละครับผมมันอยู่หาดไม้ขาวที่เขาถ่ายกันนะหาดไม้ขาวมันจะอยู่ติดกับสนามบินครับที่แบบว่าเครื่องบินมันลงมาแล้วก็สามารถถ่ายแบบเห็นชัดใหญ่ๆเลยครับที่ตรงนี้กางเต็นท์ได้ด้วย มีคนกางเต็นท์อยู่ครับผมแต่ไม่รู้ต้องสอบถามอะไรตรงไหนนะเดี๋ยวไปต่อดีกว่าครับผมไปต่อข้างใน หาดป่าตองอีก15กิโลครับผมแหลมพรหมเทพ30กิโลโซนนี้จะเป็นแบบว่าบ้านเรือนเยอะหน่อย มันไม่ใช่ถนนบายพาสครับถ้าบายพาสจะ ถนน4เลนขับสบายหน่อยครับ บรรยากาศแบบว่าซบเซามากอ่ะคือนักท่องเที่ยวน้อยนะแล้วก็พวกร้านค้านี่ปิดไปเยอะเลยครับ แวะเข้าไปดูในนั่นสักหน่อยครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่โหโรงแรมอย่างหรูอายารา เดี๋ยว ชายหาดมันเยอะมากอ่ะเยอะจนแบบว่า <laughs> ไม่รู้จะแวะตรงไหนดี หาดอะไรก็ไม่รู้ครับแต่รู้คือสวยครับสวยตรงนี้สวยน้ำใสมาก
ตอนแรกนี่กะว่าจะ ขับขี่แบบว่าเลาะริมชายหาดมาเรื่อยๆครับแต่ก็มันไม่มีเส้นทางที่แบบว่าเลาะแบบริมชายหาดโดยตรงอ่ะก็เลยออกไปวิ่งเส้นถนนเส้นหลักที่เขาวิ่งกันครับผมเจอทางเข้าหาดตรงไหนก็แวะเข้ามาครับมาโผล่อีกทีครับผมตรงนี้เป็นอ่าวสุรินทร์ครับหาดสุรินทร์ครับสวยเหมือนกันครับตรงนี้สวยบรรยากาศดีมาก หาดทรายขาวๆแล้วครับผมแล้วก็มีโขดหินให้ได้ดูได้ชมแล้วก็บรรยากาศเย็นๆนี่ก็คือโอ้แสงแดดแบบสวยๆครับริมหาดก็จะมีต้นไม้ให้แบบว่าได้นั่งได้นอนครับผมชมร่มเงาแล้วก็มีอาหารขายทั่วไปครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันเป็นช่วงเปิดประเทศใหม่ๆครับผมหลังจากโควิดยังหลังจากที่แบบหยุดปิดโควิดมานานปี2ปีตอนนี้ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาครับก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้าง
ตรงนี้เป็นหาดสุรินทร์ครับผมก็สวยใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวไปต่อครับแวะจุดชมวิวครับเลยจาก หาดสุรินทร์มานิดนึงโอ้โห วิวสวยครับผมวิวสวย ภู ทางไปแหลมสิงห์ป่าตอง หาดกำมะลาแหลมพรหมเทพ ป่าตองอีก7 กิโล ฝั่งนี้ แต่ว่าโค้งขึ้นเขาลงเขาชันหน่อยครับผม ต้องระวังกันหน่อยรถเยอะด้วย ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเที่ยว ในเกาะภูเก็ตแบบว่าลึกๆอ่ะปกติเข้ามาแค่หาดไม้ขาวตรงโน้นเฉยๆนี่เข้ามาในเมืองนี่โอ้โห เมืองเขาใหญ่เหมือนกันอ่ะแบบคนเยอะมาก ไม่อยากจะคิดว่าเมื่อก่อนนี้โอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะๆมันจะเยอะขนาดไหนน่าจะเยอะมากอ่ะ วุ่นวายน่าดู เลยจากหาดสุรินทร์มาก็เป็นหาดป่าตอง คนเยอะครับหาดป่าตองคนเยอะอยู่ หาดใหญ่มากเลย อ๋อไม่ใช่หาดใหญ่ที่นี่ภูเก็ต เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
หาดป่าตองครับผมก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่แบบว่ามีชื่อเสียงดังอยู่นะที่ภูเก็ตก็เป็นหาดดังแหละครับผมวิวบรรยากาศนี่ก็คือสวยครับเพราะว่ามันเป็นแอ่งเป็นอ่าวที่เข้ามาในพื้นดินแล้วสองข้างฝั่งนี่ก็จะมองเห็นภูเขาครับแบบว่าจะมองไปแล้วก็จะมีวิวให้ดูหน่อยอยู่ในน้ำสวยๆบรรยากาศนี่ได้อยู่แล้วครับผมตรงนี้จริงๆคือนักท่องเที่ยวเยอะมากครับผมแล้วก็มันจะอยู่ใกล้กับแหลมพรหมเทพด้วยบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงครับจริงๆที่นี่ก็เปิดแบบว่า24ชั่วโมงเลยแหละแล้วก็มีพวกร้านอาหารดังๆอะไรเยอะแยะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะก็สามารถมาเที่ยวได้สบายจริงๆแล้วรอบนี้ผมมาภูเก็ตก็เสียดายมากที่แบบว่าโดรนเนี่ยผมเอา รถไปล้มในน้ำแล้วก็โดรนเนี่ยเปียกน้ำพังครับก็เสียดายไม่ได้บินโดรนเลยไม่มีภาพมุมสูงเลยครับผมถ้ามีภาพมุมสูงคือมันจะสวยงามมากครับ
เลยจาก หาดป่าตองมาสัก 3-4-5 กิโลครับผมก็เป็น หาดกะรนครับ ตรงนี้มีต้นไม้อยู่ด้วยต้นไม้เยอะร่มรื่นครับ น้ำก็สวยทุกที่เลยครับ
จริงๆภูเก็ตก็ไม่ได้มีเฉพาะหาดหรือว่าทะเลอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีภูเขาอยู่ด้วยเพราะว่ามันเป็นเกาะเนาะเป็นเกาะเป็นแก่งก็จะมีภูเขาสวยๆครับผมแล้วก็จะมีพวกรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนภูเขาเยอะแยะเลยครับสามารถแบบว่าต้องหารีวิวกันดูเอาครับผมว่าถ้าเกิดชอบริมน้ำริมทะเลก็หาพวกที่พักริมน้ำก็ได้ครับก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็บนเขาก็มีเยอะเหมือนกันตรงนี้ผมขับไปขับมาก็มาออกตรงหาดราไวย์ครับผมก็ตอนเย็นแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปต่อที่ไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพซึ่งก็เป็นการชมพระอาทิตย์ตกดินเป็นที่สุดท้ายของประเทศไทยครับพระอาทิตย์ตกดินที่นี่เดี๋ยวเราก็จะไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่แหลมพรหมเทพครับ
สภาพรถขึ้นแหลมพรหมเทพว่าผมมาดูพระอาทิตย์ตกดิน เยอะโคตรๆ <laughs> เยอะมาก ตอนนี้ก็มาถึง แหลมพรหมเทพแล้วครับผม โหคนเยอะมากที่จอดรถแทบไม่พอ
แหลมพรหมเทพก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับผมที่ใครมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ต้องแวะขึ้นมาครับผมตอนเย็นเพราะว่าที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินจุดสุดท้ายของประเทศไทย แล้วก็มีบรรยากาศที่โอ้วิวสวยครับวิวพวกภูเขา แล้วก็มองเห็นชายหาดด้านล่าง ลมพัดเย็นๆครับลมพัดแรงมากและคนจะเยอะมากช่วงตอนเย็นๆวันหยุดนะวันนี้ก็คนเยอะมากเหมือนกัน ผมเคยมาที่นี่2ครั้งแล้วครับผมก่อนหน้านี้หลายปีแล้วก็แต่ตอนนั้นมาแวะช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงก็สวยครับแต่แค่มันร้อนมากแต่วันนี้มาตอนเย็นๆมาดูพระอาทิตย์ตกดินคือโอ้โหบรรยากาศโคตรดีลมเย็นๆครับคนเยอะมากแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินครับนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแบบสวยๆบรรยากาศดีๆครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่นอนกันต่อครับผม ผาหินดำผาหินดำจุดกางเต็นท์ครับ ลานกางเต็นท์ผาหินดำ อยู่ห่างจาก ไอ แหลมพรหมเทพประมาณ8 กิโลครับโอ้โหขาลง ไปได้เหมือนกัน รถยังติด ภูเก็ตยามค่ำคืนโอ้โห เดี๋ยวต้องลงมาละมั้ง ต้องลงมาแว้นดูแสงสีครับผม ตอนที่แบบว่าไม่โควิดนี่โหนักท่องเที่ยวคงจะแบบ พลุกพล่านน่าดูอ่ะ สุดยอดอ่ะ ตรงนี้ทางขึ้น ชันหน่อยครับผม ตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับผมบรรยากาศแบบเย็นๆนะครับผมลมทะเล ทางดินขึ้นเขาประมาณ2 กิโล เป็นทางที่เขาเกตดีแล้ว มีไฟให้ด้วย ผาหินดำอะไรครับ
ผมก็หลงเข้ามาเหมือนกันแล้วเนี่ย
ผาหินดำ
ก็เปิดนั่นแหละน่าจะตรงนู้นหรือเปล่าเมื่อกี้ซ้ายมือเมื่อกี้
น่าจะตรงนู้นนะครับ
หลงเข้ามาเหมือนกันใช่ไหม
น่าจะตรงนู้นเลยครับ
ไปก็ได้พี่ทาง
เขาบอกว่ามาอย่างนี้เหรอ ใช่ GPS ก็บอกถึงแล้ว ถึงนี่นี่ เออแต่ต้องขึ้นไปหรือไงไม่รู้
ป้ายตรงนั้นน่ะมันเขียนว่า200 เมตร
เออใช่
แต่มันน่าจะเดินขึ้นไปหรือเปล่ามันมีทางขึ้น
ผู้หญิงหรือฝรั่งคนไทยหรือฝรั่งวะนะ
<laughs> ได้ต้องเดินขึ้นไป เห็นมีรถจอดอยู่เยอะแยะ
ใช่เมื่อกี้
ตรงนี้ทางไปอาหารแล้วมั้ง
ใช่น่าจะลงไปหาดอ่ะ
ครับ
เพราะว่าที่เจาที่กลางเต็นท์มันอยู่สูงไงในดูในรูปอ่ะ
ครับตรงนั้นไม่มีคนได้
เนี่ยก็ลงไปได้ผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อลงไปแล้วเหรอครับเมื่อกี้
ลงไปเท่าไหร่
ไม่มีอะไร
ก็ขึ้นยากอยู่เหมือนกันอ่ะ
<laughs>
ลงไปดูตรงนู้นนะ
ก็มันน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละมันบอกว่า 200 เมตรเอาแล้ว
ใช่
GPS มันสุดตรงนี้เหรอ
ใช่มันสุดตั้งแต่ตรงนู้นที่ป้ายแล้วค่ะ
ใช่
อ๋อครับ น่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ
ลองไปดู
นู้นนี่เดี๋ยวถามเขาดูหลบรถก่อนก็ได้ครับ อยู่ตรงไหนวะพี่ ไอ้ผาหินดำอยู่ตรงไหน
เนี่ยครับเดินขึ้นไป
อ๋อ
เดี๋ยว
ครับ
เก็บได้
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
เป็นไฟไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองเดินขึ้นไปดู
ผมบอกข้างบน
เนี่ยอยู่ข้างบน
ก็คือจอดรถตรงนี้เดินข้างบนนี่
ตอนนี้ก็กำลังหา <laughs> เกสต์เฮาส์นอนอยู่ครับผม เพราะว่าทางขึ้นผาหินดำตอนกลางคืนแล้วก็ไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าเส้นทางก็ มันก็เอนดูโรหน่อยๆ เดี๋ยวไปล้ม ไม่มีคนช่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นไปใหม่อีกทีดีกว่าครับผม มันก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็กำลังหาเกสต์เฮาส์นอนถูกๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นไปอีกทีหนึ่งข้างหน้านี่เอง ผมไปกลับรถไกลจังเลย ก่อนถึงโค้งชื่อว่า 1715 House and Bar ไม่เป็นไรครับแถวนี้ก็ได้ โอ้ ดีมากเลยพี่
โอเคไหมคะ
<laughs> โอเคครับ
คิดยังไงมากางเต็นท์นอนคนเดียวนี่
ผมก็ไปอย่างนี้ทั่วแหละ
มาจากไหนอะคะ
แต่พอดีว่ามันเหนื่อยแล้วก็เลย มาจากกรุงเทพแต่มากลับบ้านที่กระบี่
อ๋อ
แล้วก็มาเที่ยวนี่แหละ
น่าสนุกนะ ตอนเรียนตอนสมัยเรียนก็ไปกับเพื่อนบ่อย แต่ขึ้นเหนือ
เออ เหนือผมก็ขึ้นทุกปี ปีละสองสามรอบ
อยู่นครสวรรค์ไง ถ้าไปจะไปกันทางเชียงใหม่ลำแพงน่านทางนู้นน่ะ
อ๋อครับ อืม ครับเชียงใหม่น่านนี่ไปหลายรอบมากครับผมมาเลยมาเปิดรีสอร์ทอยู่เนี่ยพี่
ไม่อะทำนานน่ะ
อืม
ไม่มีปัญญาเปิดหรอก เป็นลูกน้องเราเหมือนกันแต่อาศัยทำทั้งกลางวันกลางคืนเลยอะ
<laughs> ห้องก็โคตรดีครับผมโคตรสะอาดแบบน่านอนมากอะสะอาดใสสวยเลยแล้วแบบเข้ามานี่เกรงใจเลยแล้วปกติผมสายเลอะเทอะอยู่แล้วด้วย ดูตู้ผนังครับ ถือว่าทำสวยนะทีวีอันนี้เป็นโซฟาเตียง เตียงนั่งคนเดียวแอร์ก็มีครับตู้เย็นก็มีดูเตียงอย่างสวยราคา600 บาทครับผมอย่างสวยอ่ะดูห้องน้ำครับดูห้องน้ำ อุ้ยนี่โอ้โหสะอาดมากสีใสสวยเชียว <laughs> แล้วแบบว่านะ เราสายกางเต็นท์เลอะเทอะดูดิกระโปรงกระเป๋าแบบญี่ปุ่นเต็มเลยเกรงใจรู้สึกเกรงใจเลยเดินเข้ามาผ่านหน้าบาร์เมื่อกี้ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วครับผมก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะว่าไอ้ทางขึ้นผาหินดำเนี่ย มันค่อนข้างแบบเอนดูโรหน่อยขึ้นเขาแล้วก็มันก็ชันแล้วก็มีหินอะไรเงี้ยก็ตอนกลางคืนด้วยมองลายแบบลำบากกลัวจะล้มแล้วจะเป็นอะไรเงี้ยพอดีเจอคนที่เขาจะขึ้นไปกลางด้วย แล้วก็ขับบิ๊กไบค์มาแล้วมัน ขึ้นยากก็ไม่ควรจะไปครับมันก็ไม่มีไฟอะไรนะทางขึ้นไปมันก็ เปลี่ยนแผนก็มานอนเกสต์เฮาส์ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงเส้นทางเป็นไงเดี๋ยวสวยงามขนาดไหน แก๊งบิ๊กไบค์ที่จะขึ้นไปกางเต็นท์ที่ผาหินดำเหมือนกันเนี่ยเขาชวนไปกางต่อที่ ภูชมดาวครับภูเก็ตจากตรงนี้ไปอีกสัก10 กว่ากิโลแต่ มันเริ่มดึกแล้วเมื่อยแล้วก็เหนื่อยๆแล้วก็เลยหาที่พักแถวนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยขึ้นไปดูอีกทีนึงพรุ่งนี้ตอนกลางวันก็น่าจะขึ้นได้แหละทางก็ไม่ได้แบบว่าหนักหนาอะไรมากครับผมแต่ก็มันมืดแล้วก็เลยไม่ขึ้น
EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ